วันนี้ตามเวลาท้องถิ่น
สวัสดีครับ
ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองอย่างหนักในพื้นที่ใกล้เคียง
เพื่อนๆทุกคน พบกับอาร์มอีกแล้วนะครับผม
หน่วยบริการฉุกเฉินในนครซิดนีย์ได้รับโทรศัพท์แจ้งขอความช่วยเหลือจากพื้นที่บริเวณชายฝั่งกว่า 10,000 สาย
วันนี้ผมก็จะมาสอน นี่ครับ โปรเงินอันนี้นะครับ
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานความเสียหายจากพายุฝนฟ้าคะนอง
โดยไม่ใช้แอปอะไรเลยครับ เพียงแค่โหลดอันนี้มานะครับ
และทางการฟิลิปปินส์ยกเลิกคำเตือนที่แนะนำให้ประชาชนเฝ้าระวังสภาพอากาศแปรปรวนแล้วครับ
เข้าเกมเลยนะครับผม
ทางบันเทิงวันนี้ติดตามเบื้องหลังกว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องมหาสมุทรและสุสานนะครับพบกับคุณกนิษฐา
ก็ กด Subscribe ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ มีความคิดเห็นอะไรก็ส่งมาได้ครับ ความคิดเห็นอะ
สวัสดีค่ะ ใช้เวลาศึกษาข้อมูลและถ่ายทำนานถึง 8 ปีนะคะกว่าจะสำเร็จภาพยนตร์เรื่องมหาสมุทรและสุสานแต่ก็คุ้มค่าค่ะ
ป้องเป็นหาต้องเลื่อนอย่างนี้นะครับ
เพราะว่าก็เพิ่งไปคว้ารางวัลใหญ่จากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติโตเกียวมาได้นะคะ
ไม่เลื่อนแล้ว
นี่คือฝีมือผู้กำกับนอกกระแสไทยคุณพิมการโตวิระที่มุ่งถ่ายทอดเรื่องราวประเด็นขัดแย้งของสังคมติดตามในมองมุมหนังค่ะ
คลิปมันจะหลุดนะครับ ผมก็ ทำยากมากครับเวลาแคสเกมอะไรเงี้ย
ช่วงนี้ปัตตานีมันเที่ยวได้
ได้ เพื่อนพี่บอกไม่มีอะไร
การเดินทางกว่าพันกิโลเมตรเพื่อกลับไปเยี่ยมญาติเพียงคนเดียวของพ่อที่ยังเหลืออยู่ในปัตตานี คือหนึ่งในเป้าหมายของไลลาและน้องชาย นอกจากเป็นการหนีความวุ่นวายที่กำลังเกิดขึ้นในกรุงเทพปี 2553 การเดินทางครั้งนี้ยังเพื่อตามหาความทรงจำเกี่ยวกับรากเหง้าของเธอที่ถูกหลงลืมไป
เนี่ยเงินก็จะเยอะมากนะครับผม แล้วก็นี่ยศ นี่ ยศ อันนี้ทำเองนะครับไม่ได้โปร
ภาพของ 3จังหวัดชายแดนใต้ที่ถูกถ่ายทอดผ่านการเดินทางของคนต่างถิ่นคือจุดเด่นของภาพยนตร์เรื่องมหาสมุทรและสุสานที่ถ่ายทำด้วยฟิล์ม
ตอนแรกครับ
35 มิลลิเมตรทั้งหมด
เล่นคนเดียวนะครับ
ผลงานพิมพกาโตวิระที่คว้ารางวัล Best Asian Feature Film Award จากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติโตเกียวครั้งที่
เล่นคนเดียว แล้วก็ นี่ครับต้องมี อันนี้ด้วยครับ นี่
28
นะครับ
ความตั้งใจที่อยากถ่ายทอดให้ถึงปัญหาความรุนแรงและความขัดแย้ง
กดเข้าไปครับ ดูก่อนนะครับ
ทำให้พิมพกานำเรื่องราวของนายทหารและสุสาน
ดูก่อนที่จะไป
หนึ่งในตัวละครของมหาสมุทรและสุสาน
เล่นตามนะครับ
มาขยายต่อเป็นหนังสั้นเรื่องสุดสแนนเล่าชีวิตของทหารใน3จังหวัดชายแดนใต้
ทุกคนล้วนเจอปัญหาในสิ่งที่มันเป็นแง่มุมที่เกี่ยวกับพื้นที่ที่แตกต่างกัน ถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาระดับ
แล้วก็ยืนอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยครับห้ามยิงมันนะครับ
มหภาคนะปัญหาที่ใหญ่ ปัญหาเล็กปัญหาที่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ห้ามยิงนะครับ
เราอาจจะต้องเข้าใจและทำความเข้าใจกับพื้นที่ที่เราเห็นปัญหานั้นรวมกระทั่งถึงแม้กระทั่งคนในพื้นที่ด้วยเหมือนกัน
ปล่อยให้มันหาเราครับแล้วคุณจะเดินห้ามยิงนะ
แม้ตลอดเวลากว่า 15 ปีในวงการภาพยนตร์ไทย
ห้ามยิงมันครับ มันคือพระเจ้าครับ
พิมพกาจะเป็นที่รู้จักในฐานะนักทำหนังนอกกระแส
มันคือพระเจ้า
หากฝีมือในการทำภาพยนตร์ที่มีคุณภาพทำให้ชื่อของพิมพกาเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ
ตบกูสิตบกูตบกูตบกูแล้วก็ตาย
จนล่าสุดถูกเชิญให้เป็นหนึ่งในวิทยากร หนังโครงการโอดุยโอซูสจากเทศกาลภาพยนตร์
นะครับ มันก็จะได้แคช
World Continents Festival เมืองนองประเทศฝรั่งเศส
เงินอะ ได้เงินมา 15,000
ภายใต้การสนับสนุน World Film Festival of Bangkok
แล้ว ก็ ได้เหรียญนะครับ 15,000 แล้วก็
ถ่ายทอดแนวคิดและวิธีการพัฒนาโปรเจกต์หนังเพื่อส่งไปในระดับนานาชาติ
จะได้นี้ อีกประมาณ
ได้รับความสนใจจากเยาวชนอาเซียน ทั้งไทย เมียนมาฟิลิปปินส์เวียดนามและสิงคโปร์
ได้อีก 5ครับ 5แบงค์ครับ ก็มันบั๊กหรือว่าอะไรมันก็ไม่รู้นะครับ
กิโยมแมงเก้ผู้ดูแลโครงการโอซูสบอกว่าที่เลือกพิมปากาเป็นวิทยากรในครั้งนี้เป็นเพราะมีโอกาสได้ร่วมงานกันตั้งแต่ปี 2549 และพบว่าความโดดเด่นในหนังของพิมปากาคือบทภาพยนตร์
ก็ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็จะมาสอนบั๊กเพียงแค่นี้ครับ บั๊กครับมันไม่ค่อย เหมือนเชิงโปรนิดนึงอ่ะ
ที่ไม่ได้เน้นไดอะล็อก หากใช้การสื่อสารด้วยภาพเป็นสำคัญ
ก็
ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากในผู้กำกับยุคปัจจุบัน
นะ ก็
ภาพยนตร์มันเป็นความบันเทิงก็จริงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันควรจะมีหน้าที่ด้วยก็คือว่า
ขอ จบ กันเลยนะครับผม
มันอาจจะต้องบอกเล่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นด้วยนะในสังคม
บายบายครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ
งานที่มีการพูดจา คุยกัน หรือทำให้เกิดการ ทำอะไรต่างๆเกิดขึ้นหลังจากนั้น
ไปแล้วครับ